สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็น สิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษครับอ่ะปรบมือให้หน่อยฮะ ทีมชาติอังกฤษเต็งหนึ่งของยูโรในครั้งนี้นะครับก็สามารถ กรุยทางตีตั๋วเข้าสู่ในรอบรองชนะเลิศได้เป็นผลสำเร็จเลยนะครับ อีกสอง step เท่านั้นสอง step สำคัญที่ทีมชาติอังกฤษ จะสามารถ ครอง trophy ฟุตบอลยูโรได้เป็นครั้งแรก ในประวัติศาสตร์ของชาติพวกเขาโอ้โห เห็นน่าอึดอัดแบบนี้น่าเบื่อแบบนี้ ก็มานะครับยังได้ไปต่อ และอีกแค่สองขั้นเท่านั้นอังกฤษ จะสามารถพูดได้เต็มปากว่าฟุตบอล is coming home เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องราวของฟุตบอลอังกฤษนะครับผมเชื่อว่าในอีกา Channel ก็มีหลายท่านที่เอาใจช่วย ทีมชาติอังกฤษของแกเรธ เซาเกตนะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel นะครับ เพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรและยังคุยในเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติได้ด้วยนะครับ เรื่องราวของฟุตบอลอังกฤษนะครับแน่นอนฮะ ทีมชาติอังกฤษนั้นก็เป็นทีมขวัญใจมหาชนหลายๆคนเอาใจช่วยพวกเขาจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีนะครับแต่ถือว่านี่คืออีกหนึ่งทีมที่สามารถสร้างคอนเทนต์ได้ตลอดเวลา แล้วเช่นกันนะครับทัวร์นาเมนต์นี้ ที่จัดขึ้นที่ประเทศเยอรมัน คอนเทนต์เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวในสนาม หรือว่าจะเป็นนอกสนามนอกสนามเราก็เห็นแล้วนะครับว่าเวลาที่แฟนบอลอังกฤษเนี่ยรวมตัวกันเมื่อไหร่ บอกเลยว่าโอ้โห ยับ ทุกที่ทุกเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การไปตีต่อยแฟนบอลฝั่งตรงข้ามการ ทำตัวไม่เหมือนเป็นผู้ดีนะครับไปเย้ยหยันทางด้านของฝั่งตรงข้ามอย่างเยอรมันที่เขาตกรอบ อะไรแบบนี้ แต่ในสนามก็มีคอนเทนต์เช่นกัน คอนเทนต์ทั้งแง่ลบแง่บวกนะครับแต่ถึงตรงนี้ครับต้องบอกเลยว่ามันคือแง่บวกการทำงานของแกเรธ เซาเกตนะครับ กุนซือทีมชาติอังกฤษคนปัจจุบันที่แฟนสิงโตคำราม ส่วนใหญ่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นก็ได้ ต่างร้องยีครับไม่อยากจะได้ไม่อยากจะให้แกเรธ เซาเกตได้คุมทีมชาติเลยเพราะว่าเป็น boring ฟุตบอล ชนะแบบอัปลักษณ์ทุกเวลา ไม่มีความหวือหวา ทำฟุตบอลได้แบบไร้ชีวิตสิ้นดี ใครมีปัญหาการนอนหลับตอนดึก นะครับไม่ต้องไปพึ่งยานอนหลับนะฮะ เวลาฟุตบอลอังกฤษเตะเนี่ย ทีมชาติอังกฤษเตะนะครับในยุคของเกรธเซาเกตเนี่ยเปิดดูพวกเขาครับ แค่ห้านาทีสิบนาที คุณก็จะหลับ สบายนอนหลับฝันดีกันเลยทีเดียว เห็นเป็นฟุตบอลน่าเบื่อแบบนี้แต่บอกเลยนะครับว่าในยุคของแกเรธเซาเกตเนี่ยเป็นยุคที่อังกฤษ สามารถเข้ารอบลึกๆได้นะครับ ถ้านับตั้งแต่ สมัยเก่าก่อนเลยนะครับในปี หนึ่งเก้าหกหก ที่อังกฤษเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกได้สำเร็จนะครับ นับจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ในช่วงณเวลานี้นะครับตลอดแปดปีที่แกเรธเซาเกตเนี่ย นั่งเก้าอี้ของสิงโตคำรามเนี่ยแกเรธเซาเกตเป็นกุนซือที่ทำผลงานได้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าผลงานของแกเรธเซาเกตกับทีมชาติอังกฤษ เริ่มต้นเข้ารอบลึกๆคือ ฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ครั้งนั้นเข้ารอบรองชนะเลิศได้นะครับสำหรับฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด ต่อมาปี สองพันสิบเก้า ก็เข้ารอบรองชนะเลิศ ในรายการ ยูฟ่า เนชั่นส์ลีกครับ ต่อมาปี สองพันยี่สิบ เข้าถึงนัดชิงชนะเลิศในยูโร สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพก็เข้าสู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศครับ และครั้งนี้ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมัน ก็เข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมฮะไม่ได้ตกรอบแบ่งกลุ่มไม่ได้ผ่านแม้กระทั่งรอบสุดท้ายไม่ใช่นะครับ คือเซาเกต ทำผลงานได้ดีจริงๆถ้ามองถึงผลลัพธ์และผลงานนะครับต้องบอกว่านี่คือกุนซือที่ ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอังกฤษแล้วนะครับ ขนาดในเที่ยวล่าสุดนะครับในรอบล่าสุดเนี่ยที่เจอกับสวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ของมูรัตยาคินที่ว่าแข็งแกร่งที่ว่าแน่ๆ ที่เป็นทีมที่แบบสำหรับตัวผมนะเล่นได้ดีที่สุดตั้งแต่ในรอบแรกนัดแรก สอง สาม จนกระทั่งนัดที่พวกเขาตกรอบเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์เล่นได้ดีทุกเกม ระบบทีมชัดเจนระบบทีมดีมากระบบทีมแน่นมากและต่อกรกับเยอรมันได้แบบโหถึงพริกถึงขิงเลยแม้กระทั่งเจอกับอังกฤษก็สู้กันสุดมันแถมยังแสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นกว่าทีมชาติอิตาลีซึ่งเป็นแชมป์เก่า แต่น่าเสียดายที่ ทัพนาฬิกาต้องกลับบ้านไป เพราะว่าแพ้จุดโทษให้กับอังกฤษโดนฤทธิเดช ของเกรซเซาเกตแล้วก็ and the gang จนกระทั่งพวกเขาตกรอบ ตัวเต็งที่น่าเบื่ออย่างอังกฤษนะครับยังได้ไปต่อทะลุไปถึงรอบรองชนะเลิศ และมีหลายๆสิ่งที่ผมรู้สึกว่าทีมทีมนี้ สามารถไปถึงแชมป์ได้นะครับ คืออีกสอง step ใช่ไหมรอบต่อไปเจอกับเนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์ของโรนัลด์คูมันยังมีปัญหาในเรื่องของแนวรับ มีความเปราะบางอยู่นะครับถ้าใครสังเกตถ้าใครได้ดูทีมอย่างเนเธอร์แลนด์เนี่ยแนวรับยังไม่นิ่งพอ แม้ว่าจะมีเนธานอาเก้จากแมนซิตี้แม้ว่าจะมีเฟอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลแต่ยังมีปัญหาในเรื่องของเกมรับ ตรงนั้นอาจจะทำให้อังกฤษ ฝ่าด่านเนเธอร์แลนด์แล้วไปยืนที่นัดชิงชนะเลิศรอฟัดระหว่างสเปนกับ ฝรั่งเศสครับ และดูเหมือนว่าทุกอย่างเริ่มลงตัวนะคือการเลือก ตัวผู้เล่น ในแต่ละช็อตแต่ละครั้งของเกรธเซาเกต ดูจากเข้าที่เข้าทาง และเวลาจั่วไพ่จะเป็นการจั่วไพ่ที่ถูกต้อง ทั้งการเลือกตัวผู้เล่นตั้งแต่วินาทีแรก จนกระทั่งในเวลาที่เปลี่ยนตัว เห็นแบบนี้มาแล้วสองเกม ตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมา สร้าง Impact ได้ยกระดับการเล่นได้ อย่างเช่นเอแวนโชนี่เห็นไหมครับเขาก็สร้าง Impact ได้ โคพาเมอร์ลงมาในช่วงสำรองเขาก็ดูสดใสดูมีชีวิตชีวาดูเติมพลังให้กับทีมชาติอังกฤษได้ หรือว่าจะเป็นเอเซ่เด็กจากคริสตัลพาเลส เห็นแบบนั้นนะครับก็ถือว่า สร้างความอันตรายและก็คุกคามแนวรับของคู่แข่งได้รวมถึงการช่วยเหลือในการเล่นเกมรับให้กับทีมด้วย แล้วณเวลานี้ในรอบรองชนะเลิศที่เจอกับเนเธอร์แลนด์ มีแนวโน้มสูงมากนะครับที่กาเรธเซาเกตเนี่ยจะเลือกวางระบบหลังสาม เพราะว่าหลังสาม เมื่อเปรียบเทียบกับหลังสี่ในช่วงรอบแรก เป็นระบบหลังสาม ที่เล่นกันได้แบบ ใช้ไล่มากขึ้น เล่นกันได้แบบกระชับพื้นที่กันได้มากขึ้น เล่นกันได้เหนียวแน่นและก็แข็งแกร่งกันมากขึ้น สังเกตได้เลยครับหลังสามชนกับสวิตเซอร์แลนด์เป็นอังกฤษที่สามารถครองบอล บุกขึ้นไปข้างหน้าและหาจังหวะในการทำประตูได้เห็นน้ำเห็นเนื้อมากกว่าในการเล่นหลังสี่ การจับเอาฟิลโฟเดนมายืนตรงกลางเป็นตัวอิสระ เคลื่อนที่ไปมาได้ตลอดเวลาแล้วทางเอาจูดเบลลิงแฮมเนี่ยไปยืนอยู่ด้านซ้ายแล้วค่อยขยับเข้ากลางมาในเวลาที่ต้องการ มาดูทำให้อังกฤษ เป็น อังกฤษที่ควรจะเป็นเป็นอังกฤษที่สามารถลุ้นในการทำประตูได้ ต่อให้ว่ามันดูจะน่าเบื่อเหมือนเดิมเกรธเซาเกตยังคงเป็นกุนซือที่แบบไม่วู่วามไม่ผลีผลามระมัดระวังตัว play safe เอาไว้ก่อนเล่นช้าๆมีความแน่นอน เวลามีโอกาสในการยิงประตูค่อยใส่เต็มที่ตรงนั้น มันไม่ผิดเลยนะครับ ที่แกเรธ เซาธ์เกตจะวางบทบาท ให้กับนักเตะจะวางระบบให้กับทีม จะกำหนดทิศทางภาพรวมของทีมเอาไว้แบบนั้นเพราะว่าอะไรครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ในเวลาที่เข้าสู่ในรอบน็อกเอาท์เนี่ย มันไม่มีพื้นที่ว่างสำหรับความผิดพลาดนะครับถ้าคุณผิดพลาดนิดเดียวคุณตกรอบทันทีดังนั้นไม่วู่วามไม่ผลีผลาม นั่นคือผลดีนะครับในการเล่นในรอบน็อกเอาท์ แล้วอย่าลืมว่าเจอสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยพวกเขาก็ไม่ได้หมูด้วยเป็นสวิตที่แบบแข็งแกร่งในตัวเองอยู่แล้ว ขนาดระมัดระวังตัวแบบสุดๆนะครับยังมาเสียประตูก่อนให้กับสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ ดูสิฮะช็อตนั้นเนี่ยใครจะไปเชื่อว่ารอดระหว่างขากองหลังคนแรกแล้วจอห์นสโตนที่อยู่นิ่งๆอยู่คนเดียวไม่มีใครมาทำลายสมาธิยังสกัดบอลพลาด แล้วก็โดนบริวเอมโบโลสกิดบอล เป็นประตูนำของสวิตเซอร์แลนด์ ดูสิฮะขนาด play safe แล้วนะยังมาพลาด เพราะว่าถ้าคุณพลาดแค่เสี้ยววินาทีเดียว คุณโดนยิงประตูทันทีแล้วถ้าช็อตนั้นเนี่ยเป็นประตูเดียวประตูโทนของเกมนะครับโอ้โห จอห์นสโตนกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแพ้รับบาปทันที แต่ยังโชคดีที่ว่าบุกโยซาก้า นะครับมาผีเข้าในช่วงณเวลานั้นยิงแบบผีจับยัดเลย นานๆจะยิงประตูทีมชาติทีและเขาทำได้สำเร็จและเป็นลูกประตูที่สวยมากๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเหมือนกันตรงที่ว่า พอโดนขึ้นนำแล้วอังกฤษเปลี่ยน transition ของเกมนะครับจากรับเป็นรุกที่มากขึ้นแล้วก็ทำประตูได้ทันทีพอทำประตูได้ปุ๊บตีเสมอได้ เซาเกตมา play safe เหมือนเดิมนะครับตรงนี้แหละฮะก็ทำให้แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยแฟนบอลอังกฤษแบบคุณมีนักเตะที่ดีๆมากๆอยู่ในสนามเนี่ยตัวรุกก็เพียบเลยทำไมไม่เล่นเกมรุกไปเลยวะแล้วก็เอาชนะ ในเวลาปกติไปเลยหรือแม้กระทั่งในช่วงต่อรองพิเศษเนี่ยคุณก็ใส่เต็มที่ไปเลยในการเล่นเกมรุก แต่เดี๋ยวก่อนครับเกรซเกตบอกว่าใจเย็นๆสิ ถ้าชนะในช่วงนั้นเวลานั้นมันก็ไม่เท่ดินะครับไปยิงจุดโทษตัดสินกันเลยดีกว่าเพราะ ปี สองพันยี่สิบสี่ สิงโตคำราม ยุคใหม่เด็กรุ่นใหม่ ใจกล้ามากขึ้นนะครับ การยิงจุดโทษเนี่ยบอกเลยว่า คุณต้องซ้อม คุณต้องเลือกมุมที่ดีและคุณต้องกล้าที่ยิงมัน บางคนเนี่ยไม่มีความกล้าหาญมากพอแล้วก็เลือกที่จะไม่ยิง นะครับ อังกฤษชุดนี้ก็มีคนเลือกที่จะไม่ยิงเช่นกันมีประเด็นอยู่ด้วยนะครับกับการพูดอะไรบางอย่างหลังเกมของทางเทรนต์ที่บอกว่ามีบางคนที่ไม่ยอมยิงจุดโทษ นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่านี่คือครั้งแรกสำหรับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เมเจอร์นะครับที่นักเตะอังกฤษยิงห้าคนและเข้าทั้งห้าคนครับ แล้วยิงได้ดีทั้ง ห้า คนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโคพาเมอร์ อันนี้ก็เป็นเพชฌฆาตจุดโทษของเชลซีอยู่แล้ว นิ่งมาก บุกโยซาก้า เห็นไหมครับ เขาเคยพลาดและทำให้ชาติเนี่ยได้เป็นแค่พระรอง เขาเลือกที่จะยิงเพราะกล้า และเขาต้องการที่จะลบล้างความผิดหวังสุดท้ายก็ทำมันได้ จูดเบลลิงแฮม เยือกเย็นเด็ดขาดนะครับ ในขณะที่ไอแวนโชนี่ คนนี้มาเหนือเมฆเลยนะครับ ไม่มองบอล ตาจ้องเขม็งไปที่ตาของฝั่งตรงข้ามอย่างซอมเมอร์ แล้วก็ยิงแบบไม่ต้องมองบอลแล้วก็เข้าด้วยนะครับ สุดๆฮะ แล้วคนสุดท้ายครับ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนล ยิงเข้าปุ๊บเนี่ยพาทีมชาติเข้ารอบทันที มันคือสถานการณ์ที่กดดันมากๆนะครับ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเทรนต์ยิงไม่เข้า แล้วสถานการณ์พลิกผันกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นฝ่ายเข้ารอบล่ะ เทรนต์ อาร์โนลก็จะเป็นแพ้รับบาปสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ แล้วแน่นอนครับ จะมีเสียงแซวไปมาไปมาระหว่างทีมคู่แข่งของลิเวอร์พูลด้วยนะครับ บอกเลยว่า โอ้โห ถ้ายิงไม่เข้านี่คือดูไม่จืดเลยฮะ แต่ว่าเทรนต์เนี่ย โอ้โห สุดๆครับ ใจโคตรได้ ใจถึงมาก แล้วก็พึ่งได้ด้วยนะครับ และยิงลูกนั้นคือแบบเหมือนยิงฟรีคิกเลยอ่ะนะครับ ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ ที่เราได้เห็นว่านักเตะอังกฤษเนี่ยมีความใจกล้ามากขึ้น แล้วการเรียงลำดับแต่ละคนมันเป๊ะมันถูกต้อง แม้กระทั่งจอร์แดนพิกฟอร์ดในประตูคนเก่งจากเอเวอร์ตันเขาก็มีโพยที่ติดอยู่ที่ขวดน้ำ แล้วก็มีการซักซ้อมแล้วก็ทำการบ้านมาเป็นอย่างดี หนึ่งในนั้นคือการเกรงข้อสอบที่ถูกต้องจากลูกยิงลูกแรกของสวิตเซอร์แลนด์มานูเอล อาคันจี ที่เขียนว่าต้องพุ่งไปด้านซ้ายของตัวเองเท่านั้นสำหรับพิกฟอร์ดนะ แล้วก็เป็นจริง แล้วก็เซฟได้ และทำให้อังกฤษที่ทายเหรียญและเสี่ยงโชค เป็นฝ่ายยิงประตูก่อนยิงก่อนได้เปรียบ ดันมาเซฟ จุดโทษลูกแรกได้ด้วย จอร์แดนพิกฟอร์ดก็กลายเป็นอีกหนึ่งฮีโร่สำคัญของทีมนะครับ และอีกจุดหนึ่งครับที่ผมมองต่อก็คือความกลมเกลียวภายในทีมชุดนี้นะครับ อังกฤษชุดนี้เนี่ยมีความสมัครสมานสามัคคีรวมกันเป็นหนึ่งเดียว คุณได้เห็นภาพนะครับว่าบุโยซาก้าในเวลาที่ยิงประตูตีเสมอเขาวิ่งเข้าไปหาแอรอนแรมสเตลนะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดเขาวิ่งเข้าไปสวมกอดฉลองกับทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แม้ว่าจะแตกต่างสโมสรเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลแต่ไม่แตกแยกนะครับ ทุกคนรวมเป็นหนึ่งเดียวดังนั้น มันก็มีข้อคิดที่ดีแง่ง่าบวก หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ทีมชุดนี้สามารถเดินหน้าไปต่อจนถึงแชมป์ได้ เอาตรงๆนะครับ เลิกหวังความบันเทิง เลิกหวังการเล่นสวยๆ เพราะเกิดเซาเกตไม่ได้เล่นแบบนั้น เขาหวังที่ผลลัพธ์ แล้วเขาบอกว่าอีกสองสเต็ปเท่านั้น เขาจะทำให้อังกฤษเป็นแชมป์ยูโรในครั้งนี้ให้ได้ จะเป็นเช่นนั้นไหม ไว้ติดตามกันนะครับ ฟังกันจบลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทาง Eka Channel ครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ